สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใบเฟิร์น Channel วันนี้พี่ก็จะมาเล่นเกม Toca World นะคะ วันนี้ว่าพี่จะไม่พูดมากนะคะ วันนี้เพราะพี่เสียงแหบนะคะ
โตกาโบกา
น้องๆไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมผมพูดไอ ละครสั้นเรื่อง น้องหนีออกจากบ้านเพราะน้องเพิ่งมาอยู่ โรงเรียนแต่ว่าโดนไล่ออกจากโรงเรียนแล้วพี่ก็ด่าน้องไม่หยุดจนน้องต้องหนีออกจากบ้านนะคะ
โรงเรียน
แต่ แน่แน่แน่แต่แน่แน่แน่ เฮล ฉันต้องล้างจานอีกแล้วเหรอ ไม่มีใครหยิบอันนี้ให้เลยนะเนี่ย ฉันนี่ล้างจานฉันล้างคนเดียว ไม่มีไอ้นู่นเลยเฮ้ย
แจกตังนะจ๊ะแจก
ค่ะ แจกตังขอ100ค่ะ
ไม่ได้จ้ะ
เอา
เติ้ล เรีย
ขอ100ค่ะเอามาค่ะ
มาค่ะเติ้ล
อันนั้นเอามาก็ได้ค่ะเอามาค่ะ โอเค อ่ะ เป็นน้ำมันเฟน
ไม่ใช่ยามาคือ
ฮะ
ไม่ใช่ยามาคือ
ฮะ
ไม่ใช่ยามาเลยวะ ไม่ใช่ยา
วันนี้วันที่26วันเกิดแม่เอ๋ แม่กลับตอนเย็นนะต้องทันนะ
ว่า เรียงอะไรไง
โอเค
วันที่30ตอนแต่มันจะมีเซอร์ไพรส์เมกลางอะไร
ก็คือลาบูบู
ไม่ใช่แม่บีไม่ชอบเลยลาบูบู
ไม่เอายาแต่ไม่เต็มบ้านเอาหน่อยไปเกลือกันแต่กัน
นี่เฟิร์ส no
เอาไปปวดสะพานไอ้ดิ เนี่ยนี่
กูว่าจะมันไหนเนี่ยใหญ่แรง เพื่อนแกกูเดียวพี่
ตั้งแต่เอาโทรศัพท์ฉันไปเล่นน่ะ
นั่น
เอาโทรศัพท์ฉันไปเล่นหวะ
พีเตอร์มันตั้งอยู่นี่ตั้งแต่ละคืนละ
ฉันจะเปิดกล่องสุ่ม
เอาแก๊บ
เปิดกล่องสุ่มก่อน เปิดกล่องสุ่ม
แก๊บเอาตัวในฉะ เอา ฉะนู้ฉะที่ชมพูอะ ตั้งทองใหญ่แรง
มันอุ้ยตายนี่ไม่มาดึง
ก็เราตื่นตี 5แล้วไม่มีอะไรทำ
ใช่
กวาดจ้ากวาดตรงหนูมังมาได้ตามมือ
แล้วก็เราเนี่ยก็ดักตรงนี้ก็แล้วกันเอาตรงนี้วางไว้ตรงนี้
จบเลยนี่วี่แป๊กอย่างปลดกันมาแล้ว
อันนี้มาไว้นี้ นี่
เอาเก็บมังกันไปใช้แลน
จึ๊บ เดี๋ยว
เดี๋ยวอ้วกเก็บเหนื่อยไหมต่ำตัวอย่างอ้วกเก็บหน่อย
ชึบเอาออกมาได้แล้ว เย้ดีใจจังเลย
ย่างทำไรไหนแล้ว
เดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อนนะ
ย่างกับมดมานี่มันกับไม้ ไม้เต็ม